สายสตาร์ทเครื่องตัดหญ้ามากีตาร์ขาดแก้ไขจังใดไปเบิ่งกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม มื้อนี้สิพามาซ่อมเครื่องตัดหญ้ามากีตาร์สายสตาร์ทมันขาดนะครับ ดึงสตาร์ทบ่ได้ มาเริ่มกันเลยครับผม ออกมาแล้วครับ นี่คือลานสตาร์ท ขณะที่เฮาดึงใช้งานอยู่นี่ ลานมันก็สิหมุนกลับขึ้นมาคือเก่านะ แต่มันสิอยู่ในตำแหน่งที่ว่าสามารถดึงได้ แต่ถ้ามันขาดลักษณะนี้แล้ว มันบ่สามารถที่สินั่นได้ เฮาต้องหมุนออกมา มาปรับลานมันใหม่ครับผม ลานมันอยู่ข้างใน ตัวนี้เป็นสายสตาร์ท แต่ว่าลานมันอยู่พี้ ตอนนี้มันคายออกเต็มสปีดแล้ว มันบ่สามารถที่สิดึงเชือกสตาร์ทเฮากลับขึ้นไปได้นะครับ เฮาจำเป็นต้องมาหมุนลานมันใหม่ ซึ่งตัวกอลานมันหลุดออกกันแล้ว ตอนนี้ต้องมาเช็คเบิ่งสายสตาร์ทก่อนนะครับ ว่ามันเป็นจั่งลักษณะใดครับ ตอนนี้เฮาสิดึงเชือกออกก่อนนะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปรับหมุนลานมันให้มันได้รอบของมัน แล้วเฮาจั่งเอาเชือกมาใส่ ถ้าลานตัวนี้ขาด เฮาก็ได้ไปซื้อลานใหม่ ซื้อใหม่มาก็มาม้วนใส่คือเก่า คือตอนนี้มันหลุดออกเบิดแล้ว
ว้าว
หลุดออกเบิดซ้ำ เอ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี้งานเข้าอีกแล้ว หว่างหั้นบ่ทันได้หลุดอยู่ อันนี้หลุดแล้วครับ ครอบอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าลานตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะขาด <laughs> ครอบอยากให้พี่น้องได้ฮู้ว่าเวลาลานตัวนี้ขาด มันสามารถเปลี่ยนได้นะ บ่จำเป็นต้องซื้อยกเบิดชุด ไปซื้อเอาแต่ลานมันมาเปลี่ยนนะครับ หลังจากหมุนเข้ามาได้นะครับ หมุนเข้ามาแล้ว เฮาเสียบตัวนี้ลงไป สปริงจะอยู่ลักษณะนี้ จับไว้ อย่าให้มันหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเอาลงไปแล้ว เฮาสิเอาไล่ตัวนี้เข้าไปกอก่อน เฮาสิไล่เข้ากอในตำแหน่งมัน มันมีตำแหน่งให้กออยู่ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาฮูตัวนี้เข้าสวมเข้า หลังจากม้วนได้แล้ว เราถอดออกมา พยายามเอาสปริงเข้าก่อนตัวนี้มันให้ได้ครับเข้าแล้วบัดนี้ สปริงเข้าที่ของมันแล้ว แล้วที่นี่ก็จะเอาตัวนี้เข้าไปสวมอีกคือเก่า เราต้องพยายามให้มันตรงเป้า ก่อละเรียบร้อย ก่อนสิหมุนตัวนี้ เราต้องมาแต่งตัวนี้ให้มันได้ก่อนนะ ถ้าบ่ซั้น เราสิใส่บ่ได้นะถอดตัวนี้ออกครับผม คือมันบ่แหลมครับ ทิดยาวก็สิเอาไฟมาลนแต่ให้ระวังไว้ว่า อันนี้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ ให้ระวังมันสิตุ่มใส่กัน ตอนนี้น้ำมันทิดยาวบ่มี
ตูม
เราต้องเฮ็ดตัวนี้ให้มันแหลมก่อน นะครับ นี่ใส่อย่างนี้ เพื่อครับ เยอะใส่แบบนี้เลย เตรียมสายไว้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาหมุนตัวนี้ก่อน หมุนทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่าเวลาเราดึงสายเราสิขึ้นลักษณะนี้ เราสิดึงมาลักษณะนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็สิหมุนมาลายนี้ แต่ถ้าเราวางปุ๊บนะครับ สปริงมันก็สิดึงขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราสิดึงขึ้น เวลาสิเฮ็ดให้มันตึง เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิแข็ง สิตึง ตึงได้ที่แล้วเราจั่งสอดสายสตาร์ทนะครับ ครับ ตอนนี้มันแข็งโพดแล้วนะ แข็งเติบอยู่ ทิดยาวก็สิคายมาจักหน่อย เพราะว่าสิ่งที่เราสิเผื่อก็คือเผื่อเวลาเราดึง เวลาเราดึงปุ๊บนะครับ ตัวนี้มันสิหมุนส่งมาอีกเนาะ อย่าให้มันแข็ง อย่าให้มันตึงคักหลายนะครับ กะว่าพอดีพอดีเนาะ ให้มันสามารถที่จะดึงเชือกของเราขึ้นได้นะครับ นี่ อันนี้ก็คงจะเพียงพอแล้วล่ะ ตึงมือหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเราก็สอดเชือก หาแนวส่งครับ จั่งสิสอดได้เชือกก็ได้ ปึ๊บ จะต้องเอาแนวส่งแบบนี้ ลองสอดเบิ่งครับผม ออกมาแล้วพี่น้อง ต้องหาแนวส่ง มันจั่งสิได้ มาแล้วเราก็มาขอดหัวคือเก่า หลังจากนั้นเราก็ลองปล่อยเบิ่งว่ามันสิดึงเข้าจำให้เฮาบ่ เข้าสุดให้เฮาบ่ จึ๊บ สุดแล้ว สตาร์ทบึ้ม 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 มาก็ดีดขึ้นคือเก่า ดีดขึ้นคือเก่า เรียบร้อยครับ โอเค พร้อมที่จะประกอบขึ้นเนาะ นี่ถือว่าสมบูรณ์แล้ว บ่ได้ซื้อใหม่แล้วครับ บัดทีนี้ไม่ต้องซื้อใหม่ น้ำมันประกอบขึ้นคือเก่าครับผม ตัวนี้สำหรับมันสิเตะในเครื่อง เวลาเฮาดึงตัวนี้ปุ๊บ เฮาดึงตัวนี้ปุ๊บ ตัวเตะนี่มันสิมาเกาะเอาตัวนี้สตาร์ท ฉะนั้นเฮาต้องหมุนตัวนี้ ให้มันลงล็อกกับตัวนี้ คันบ่ซั้นมันสิเข้าบ่ได้นะครับ ตอนนี้เข้าได้แล้วเนาะ นะครับ ทิดยาวลืมล็อกตัวอยู่พี่น้องเอ้ย ซ่างสิน็อตเหลืออีหลี เฮาต้องเอาตัวนี้ใส่ล็อกลานมันไว้ก่อนพี่น้อง ใส่ล็อกลานตัว บ่ซั้นมันก็สิหลุดนะ ถ้าใส่ตัวนี้แล้วเฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดบัดทีนี้ ซ่างน็อตเหลืออีหลี <laughs> นะครับ ประกอบของแท้บัดนี้ ลองสตาร์ทเบิ่งครับ ประกอบแล้วแหละ เรียบร้อย ได้ผล เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ